สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูและครอบครัวต้องเดินทางกลับกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ หลังจากที่เรามาเที่ยวจังหวัดสตูลและจังหวัดตรังในทริปยาวๆครั้งนี้ค่ะ เราออกเดินทางจากจังหวัดสตูลมุ่งหน้าไปพักที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นั่งรถคุยกันเพลินๆ แม้จะใช้เวลาบนเส้นทางที่ยาวไกล แต่เราได้ชมทิวทัศน์สองข้างทางที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขาลำเนาไพร และบ้านเรือนของชาวภาคใต้ที่เราได้พบเห็นสิ่งแวดล้อม ความเป็นอยู่ และอาชีพที่แตกต่างกัน แต่นี่คือส่วนหนึ่งของคนไทยที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทย นับว่าโชคดีที่เรามีโอกาสได้มาพบเห็นบรรยากาศที่แตกต่างจากบ้านที่อยู่อาศัยของเราค่ะ ครูรู้สึกว่าทุกคนในทริปนี้มีความสุข ลูกๆคุยกันเฮฮาเริงร่า ทำให้สูงวัยเป็นปลื้ม ลืมความปวดเมื่อยได้ในระดับหนึ่งค่ะเดินทางมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็มุ่งหน้าไปยังที่พักเป็นรีสอร์ทที่อยู่ในสวนปาล์มและสวนกระท้อน ต้องออกจากถนนใหญ่เข้าสู่ถนนเล็ก ซึ่งเป็นหินคลุกแคบๆ อยู่ห่างจากถนนใหญ่พอสมควร ทางวิบากเช่นนี้ต้องมีของดีที่น่าค้นหาแน่ๆเลยค่ะถึงแล้วค่ะ รีสอร์ทบ้านเตี่ยชมตะวัน เป็นดังที่คิด เพราะเป็นรีสอร์ทที่อยู่ริมฝั่งแม่นำ้ตาปีค่ะ ทันทีที่มาถึงที่พัก พ่อกับลูกก็เช็คอิน และจัดการกับสัมภาระ แต่ครูขอเดินยืดเส้นยืดสาย และขอสำรวจพื้นที่พร้อมทั้งเก็บภาพสวยๆ บริเวณรีสอร์ทก่อนที่ตะวันจะลับขอบฟ้าก่อนค่ะ รีสอร์ทบ้านเตี่ยชมตะวันอยู่ที่ตำบลคลองน้อย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่พักจะปกคลุมไปด้วยต้นปาล์ม ทำให้บริเวณร่มรื่น เย็นสบาย สวนกระท้อนอยู่ด้านหลังของรีสอร์ท แต่ครูไม่ได้เข้าไปดู เพราะกลัวยุงป่า จึงเดินไปดูที่บ้านพักของเจ้าของรีสอร์ท เห็นเขาเก็บกระท้อนจากสวนเพื่อเตรียมนำไปขาย เออเป็น
ทุนเยอะค่ะค่าห่อค่าห่อแพงแล้วก็พอห่อแล้ว
แล้วก็ค่าปุ๋ย
มันก็จะหล่นใต้ต้นอีกเป็นพันๆลูกนั่นคือส่วนที่เราเสียหาย
อ๋อ อืม กว่าจะได้
บางคนว่าเอ้ยราคามันสูง
กว่าจะได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่ค่ะ มันกว่าจะได้มันเรามีส่วนที่เสียหายไปเยอะ
อืม
ถ้าห่อลูกละสองบาทหรือสามบาท
ต้นฝ้าย ค่ะ
อันนี้ส่งต่างจังหวัดค่ะ
ที่ ต่างจังหวัดเวลาเขาสั่งซื้อ
จะมีส่งเจ็ดกิโลส่งฟรี แต่จะเอาไซส์ไหนแต่ว่าเราจะเป็น
เจ็ดโลส่งฟรีอืม
ส่งถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดลูกค้า
อืม มันก็หนัก
เคยซื้อไปกินแล้วอร่อยเขาก็โทรกลับมาแบบนั้นนะคะ
ค่ะ แล้ว แล้วทำ ทำไมเราจะทราบว่ามันถึงเวลาเก็บแล้ว
อ่าคนที่ห่อค่ะส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกับ ที่มีประสบการณ์ของเขาน่าจะอย่างนั้น
เออ
ในการเก็บเขาจะนับเดือนวันอะไรประมาณนี้
นับวัน อ๋อ สุดยอดสุดยอด
ส่วนใหญ่ จากประสบการณ์แต่ว่ามันก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันจะติดที่ไม่สุกมามั่ง
เจ้าของสวนได้แบ่งปันความรู้เรื่องการปลูก การดูแลรักษา และการเก็บผลผลิต ก็ยุ่งยากพอสมควร ซื้อเขากินดีกว่า มาถึงสวนแล้วก็ซื้อติดไม้ติดมือไปหลายกิโล เพื่อเป็นของฝากคนที่บ้านค่ะที่บ้านเตี่ยชมตะวันเป็นร้านอาหารด้วย ซึ่งมีอาหารทะเลสดๆในเมนูต่างๆ มีดนตรีบรรเลงกล่อมยามรับประทานอาหารด้วย เย็นนี้เรามาทานอาหารที่นี่ไม่ต้องออกไปไหน และไม่ได้ไปเที่ยวในตัวจังหวัด วันนี้มีลูกค้ามาทานอาหารมากพอสมควร มีโต๊ะด้านนอก ให้แขกได้ชมสายน้ำ เราไม่ชอบเสียงดนตรีดังๆ ก็เลือกโต๊ะด้านใน ซึ่งเป็นห้องกระจก อาหารค่ำในวันนี้ อร่อยถูกใจค่ะเช้าวันใหม่เราตื่นแต่เช้า ครูเดินชมทิวทัศน์ ข้างริมฝั่งแม่นำ้ตาปี ซึ่งมีความยาวและกว้าง จรดฝั่งอีกด้านหนึ่ง คงเป็นรีสอร์ทหรือด้านอาหารที่นิยมสร้างบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเช่นกันค่ะบ้านเตี่ยชมตะวัน มีจุดชมวิว ซึ่งมองจากที่สูงจะเห็นแม่นำ้ตาปี สวยงามมากค่ะ อากาศในยามเช้า ริมฝั่งแม่นำ้ตาปี สดชื่น เย็นสบาย ครูขอเก็บภาพบรรยากาศของบ้านเตี่ยชมตะวัน เพื่อเก็บไว้ดูด้วยความประทับใจ และฝากเพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ เมื่อเราทานอาหารเช้าที่รีสอร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาเช็คเอาท์ออกเดินทางต่อค่ะ การรีวิว บรรยากาศริมแม่นำ้ตาปี และเช็คอินรีสอร์ทบ้านเตี่ยชมตะวัน ครูขอจบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe กดติดตาม การท่องเที่ยวที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ